อย่าเพิ่งเข้ามานะครับ
อย่าดันนะครับเดี๋ยวคนแก่เป็นลม
อย่าดันนะครับใจเย็นเจ้าที่นั่งทีละคนสองคนนะครับ เข้าไป
ค่อยๆค่อยๆเดินพี่คุณพี่ค่อยๆเดิน
สองคนค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบนะครับ
ทีละคนสองคนนะครับทีละคนสองคน
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องดันเข้ามานะครับใจเย็นๆแล้วมานั่งเป็นระเบียบ
ค่อยๆอย่าดันครับอย่าดันครับ
เว้นกระดานเว้นกระดานนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแป๊บนึงครับพ่อเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวจัดระเบียบแป๊บนึงอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันมาอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปคุณแม่ อย่าเพิ่งไปแป๊บนึง ไปเลยไปทีละ5 คน พอก่อนพอก่อนพอก่อนคุณแม่พอก่อนใจเย็นไม่ต้องรีบ นะครับ อันตรายเดี๋ยวภาพออกไปไม่ดีแม่เนาะ เพราะว่าที่แคบไงเดี๋ยวนั่งล่างก่อนแล้วพอเขาลงเราก็ขึ้นมาได้ไม่เป็นไร ไปเลยครับไปเลยครับไปเอามานะครับ5 6 7 8 9 10พอที่น้ำพอก่อนมาคุณแม่มาเดินเลย พอก่อนพอก่อนเด็กไปพอก่อนพอก่อนทีละชุดทีละชุดใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าดันครับอย่าดันอย่าดันอย่าดันครับอย่าดัน ใจเย็นใจ มันจะเต็มแล้ว มาครับเชิญเลยครับไปทางนู้นเลยครับไปเชิญทางนู้นเลยครับเชิญทางนู้นเลย เชิญครับทางนู้นเลยครับไปทางนู้นเลยเว้นนิดนึงเว้นนิดนึง พอก่อนครับพอก่อนแป๊บนึงครับพอก่อนพอก่อนคุณแม่พอก่อนแป๊บนึงพอก่อนพอก่อน
หยุดก่อนนะครับหยุดก่อนหยุด ก่อนนะครับหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนแป๊บนึงหยุดก่อนนะครับจัดเรียงให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
พอก่อนนะครับพอก่อนพอก่อน พอแป๊บนึงครับแป๊บนึง
เดี๋ยวเจ้าที่จัดก่อน ดูกระดานเว้นกระดานนะครับ นั่งให้ตรงบาร์แผ่นกระเบื้องที่เจ้าที่บอก
นั่งให้ตรงกันนะครับนั่งให้ตรงคอคนหน้านะครับ สงสัยจะเต็มแล้วได้อีกสักประมาณ 20 คนละ
คนนั้นนั่งชิดไปนั่งชิดไป นั่งชิดไปนั่งชิดไป
ได้แค่20คนนะครับได้อีก20คนเองนะครับ
นั่งชิดไปแล้วถอยหลังมาสองคนถอยหลังมา ถอยหลังมาไม่ เดี๋ยวสักครู่จะเพิ่งเข้ามา
อย่าเพิ่งเข้าครับใจเย็นครับใจเย็น
คุณผู้หญิงครับแนะนำนิดนึงนะถอยมาหนึ่งแผ่นนะครับถอยมาหนึ่งแผ่นนะครับมาแล้วก็นี่ถอยมาแผ่นนี้นะครับถอยมาแผ่นนี้นะครับแผ่น
อ้าว
ถอยมาครับถอยมาเว้นระยะนะครับเว้นระยะถอยมาอีกคนนั้นนะครับ ครับ
มีการจัดระเบียบนะฮะ
ก็นี่แผ่นหนึ่งนะครับแผ่นทางนี้นะครับ ได้อีกแถวเดียวเท่านั้นเองนะครับ ได้แถวเดียวครับคนนี้ขยับประมาณนิดนึงนะครับ นั่งนี้ก็ได้นะครับขยับไปต่อแถว คนที่หนึ่งต่อโน้นเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
คณะศรัทธาเยอะจริงๆนะฮะพี่น้องชาวชะอำนะครับ ปลาบปลื้มใจจริงๆ
แถวนี้นะครับแถวนี้
ผมเห็นแล้วผมก็ปลาบปลื้มใจไปด้วยนะฮะนี่
หยุดก่อนนะครับหยุดก่อนเผื่อจะเต็มแล้วนะครับใกล้เสร็จ
พอก่อนนะครับพอก่อนครับเต็มแล้วครับเต็มแล้วครับโอ้
ไปต่อทางโน้น
เต็มแล้วครับเต็มแล้วนะครับแป๊บหนึ่งนะครับหยุดก่อนนะครับอย่าเพิ่งดันมานะครับไม่มีทางเข้าแล้วครับแป๊บหนึ่งครับ
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนครับหยุดก่อนนะครับเต็มแล้ว หยุดก่อนหยุดก่อนครับหยุดก่อน หยุดก่อนนะครับหยุดก่อนนะเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วลูกเต็มแล้วเต็มแล้ว
เต็มแล้วครับเต็มแล้วครับ
ลูกแฝดไหนลูกแฝดเอาลูก เต็มแล้วนะครับ
เต็มแล้วครับเต็มแล้วเต็มแล้ว
เต็มแล้วนะครับต้อง
ไม่เข้ามาก็ต้องลงนะครับ
เข้ามาไม่ได้แล้วครับ
เข้ามาก็ต้องลงนะครับเต็มแล้วครับเต็มแล้วเต็มแล้ว
ต้องถอยนะครับเต็มแล้วนะครับเต็มแล้วครับเต็มแล้ว
เต็มแล้วครับไม่ได้แล้วครับทางเข้าไม่ได้ทางดังเดินนะเดี๋ยวพระสงฆ์เดิน เต็มแล้วครับเต็มแล้วไม่ได้ทางไม่ได้นั่งไม่ได้แล้ว นั่งข้างล่างเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้น
ก็หมดทุกคนแล้วไม่มีที่นั่งแล้วครับ
เดี๋ยวขึ้นมาได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องลงพอเขาลงแล้วเราก็ขึ้น
โอ้ยคุณแม่จะแออัดไปนะครับแออัดไปนะครับแออัดมันก็เปิดประตูไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวปิดไม่ได้ครับ
เปิดประตูไม่ได้แล้วเปิดประตูไม่ได้นั่งข้างนอกครับนั่งข้างนอกนะครับ
เดี๋ยวข้างในก็ต้องออกนะครับข้างในก็ต้องออกให้ข้างล่างขึ้นมานะครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับ
ถ้างั้นผมจะปิดประตูนะครับ ต้องฟังนะครับไม่งั้นผมจะปิดประตูนะครับเพราะมันเข้าไม่ได้แล้วนะครับรักษาระยะด้วยนะครับ
ก็เป็นความชุลมุนวุ่นวายนะครับ
นะมัน
ด้วยความศรัทธานะครับก็ไม่ได้โกรธกันนะฮะไม่ได้โกรธกันนะทุกคนมาด้วยความศรัทธานะครับแหมเป็นภาพที่ชื่นใจจริงๆ นะครับ นี่คือภาพนะครับคลิปวิดีโอที่ผมบันทึกไว้นะฮะวันนี้ นะครับ วันที่ 10 ธันวาคม 2564 นะครับ เวลา 18:44 น.นะณพระอุโบสถนะครับของวัดชะอำคีรีนะครับ เดี๋ยวนะครับข้างล่างนี่ยังแน่นเลยนะฮะ คนเลยใจเย็นๆ นี่โอ้แน่นเลยครับข้างล่างเย็นกว่าไปนั่งข้างบนแน่นเดี๋ยวเราก็ให้ข้างบนลงแล้วก็ข้างล่างก็ขึ้นไปนะครับ ไม่ขึ้นแล้วนะครับไม่เข้าแล้วนะฮะไม่เข้าแล้วนะครับ พี่ที่นั่งหน้าประตูพี่ช่วยบอกเนาะไม่เข้าแล้วเนาะ เดี๋ยวให้เข้าไปถวายครับทำวัดเสร็จแล้วได้ถวายทุกคนเลยนะครับ
ที่อยู่ข้างในนะครับเมื่อทำวัดแล้วก็ขอเก็บโทรศัพท์มือถือ
ทำวัด ไม่ต้องแย่งกันขึ้นมาครับไม่ต้องแย่งเดี๋ยวได้ขึ้นมาทุกคนเลย
เวลาทำวัดเย็นแล้ว
ยังไม่ให้ขึ้นเดี๋ยวถวายพร้อมกันเชื่อผม
ไม่ถ่ายรูปนะครับใช้ ดูบทสวดมนต์ทำวัดเย็นได้นะครับ
โอ้นี่ฮะแน่นไปหมดนะฮะเต็มไปหมดทั้งล่างข้างบนนะครับ